มาวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐนะครับเป็นเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 อาเซียนคัพ 2024 เวียดนามจะกลับไปเล่นในบ้านพบสิงคโปร์ก็เกมแรกเวียดนามเองถือว่ามาได้ 2 ประตูในช่วงทดเจ็บครึ่งหลังก็ทำให้พวกเขาได้เปรียบมากๆนะฮะเกมนี้ก็ถ่ายสดวันนี้นะครับเริ่มถ่ายสดในเวลา 1 ทุ่มครึ่งเริ่มแข่งขันคิกออฟในเวลา 2 ทุ่มนะครับยิงสดผ่าน 7 ช่องทางเลยครับไทยรัฐทีวีช่อง 32 เว็บไซต์ไทยรัฐ Facebook YouTube ไทยรัฐทีวี Facebook YouTube Thairath Sport แล้วก็แอปพลิเคชัน My Thairath ด้วยนะครับความพร้อมก่อนเกมนี้ครับเวียดนามมาได้ 2 ประตูที่บอกไปครับชนะสิงคโปร์ 2-0 นะครับยิงช่วงทดเจ็บหมดเลยทำให้พวกเขาเล่นง่ายขึ้นมากไม่ต้องกดดันอะไรก็คือเกมเนี้ยมันไม่มีเรื่องของ away goal ก็จริงแต่ว่าด้วยผลต่างตอนนี้ที่เวียดนามนำถึง 2 ประตูแล้วกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยแมตช์นี้เวียดนามถ้าแพ้เนี่ยลูกเดียวก็ยังเข้ารอบถ้าแพ้ 2 ลูกก็ยังไม่ตกรอบต้องแพ้ถึง 3 ลูกถึงจะตกรอบซึ่งก็ถือว่ายากเหมือนกันถ้าเราดูตามหน้าเสือตามคุณภาพที่ผ่านๆมาแน่นอนนะครับว่าเกมนี้คิมซังซิกเองก็คงยังจะไม่ประมาทเหมือนกันเตรียมจัดนักเตะชุดที่ดีสุดลงสนามนะครับนำมาโดยทางเหงียนฮวงดึกเหงียนกวางไห่แล้วก็กองหน้าโอสัญชาติอย่างราเฟลซันหรือว่าเหงียนซวนเซินถือว่ายิงประตูได้ต่อเนื่องมากๆในรายการนี้นะครับส่วนสิงคโปร์เองก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบมาเพราะว่าแพ้ในเกมแรกมา 0-2 โจทย์เดียวคือต้องบุกมาเก็บชัยชนะให้ได้อย่างน้อย 2 ลูกเป็นอย่างต่ำเพื่อยื้อเวลาต่อไปแต่ถ้าจะปิดเกมเลยก็ต้องยิงให้ต่างเนี่ย3ประตูนะครับเกมนี้กุนซืออย่างซึตามุโอกุระเองไร้ทางเลือกอื่นแล้วนะครับนอกจากจัดเกมรุกเต็มพิกัดโดยการส่งฟาริสลามลี่กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเล่นร่วมกับทางชาวาอานัวดาวซันโอของทีมก็แน่นอนครับสำคัญมากๆเกมนี้จะได้กองกลางตัวเก่งอย่างเคียวกะนากาโมระพ้นโทษแบนกลับมาพอดีเลยก็พร้อมที่จะลงมาคุมแดนกลางส่วนทางแนวรับเองก็ยังมีพวกซาฟวานบาฮารุดดินและก็ทางเลโอเนลตันพร้อมในการจะช่วยเกมรับต่อไป 15 เกมหลังสุดที่เจอกันเวียดนามไม่แพ้สิงคโปร์เลยครับแต่เสมอเยอะเหมือนกันเสมอไป 8 แล้วก็ชนะ 7 เกมเล็กแรกที่เจอกันมาที่บอกไปพอเวียดนามชนะมา 2-0 เนี่ยทำให้เกมนี้พวกเขาเล่นง่ายเหมือนกันแล้วก็คงจะพูดถึงรูปเกมในวันนี้นะครับผมเองก็มองว่าเวียดนามคงจะมาแบบรัดกุมแล้วก็อาศัยจังหวะการรับแล้วก็โต้กลับหรือว่าถ้ามีโอกาสในการทำเกมบุกพวกเขาก็จะเน้นในการบุกเหมือนกันคือเกมนี้เป็นการ control ของเวียดนามเหมือนกันนะครับว่าจะเล่นในรูปแบบไหนถ้าเล่นรับลึกเล่นเน้นเอาชัวร์เนี่ยค่อยๆที่จะถ่ายบอลกันไปแล้วก็ทำประตูแบบชัวร์จริงๆก็จะเห็นเกมที่สิงคโปร์อาจจะอึดอัดมากเหมือนกันฟันธงเกมนี้ผมมองว่ายังไงเวียดนามน่าจะยังดีกว่าแล้วก็เบียดชนะสิงคโปร์ไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 หรือว่า 2-1 คิดว่าสิงคโปร์เองคงอาจจะทำอะไรเวียดนามมากไม่ได้ฮะ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ